สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ประกาศคณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการกำหนดราคาตลาดอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน งวดที่ สิบ ตามที่คณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ออกประกาศคณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการกำหนดราคาตลาดอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน งวดที่ เก้า ลงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปแล้วนั้น คณะอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ประชุมเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดราคาตลาดอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน งวดที่ สิบ จึงออกประกาศดังนี้ หนึ่ง กำหนดราคาตลาดอ้างอิงเพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างของการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับผลปาล์มทลายคุณภาพน้ำมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่กิโลกรัมละ สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ สอง การคำนวณเงินชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ สี่ บาท กับราคาตลาดอ้างอิงมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรต้องจ่ายให้แก่เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน สำหรับการจ่ายเงินงวดที่ สิบ ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่ากับกิโลกรัมละ ศูนย์จุดสี่หก บาท หรือ สี่สิบหก สตางค์ ประกาศณวันที่ สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวิชัยโภชนกิจ อธิบดีกรมการค้าภายในประธานอนุกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอกเล่าความถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยขอบคุณครับ